รอบๆนะครับติดรอบๆตัวปราสาทนะครับเนี่ย น่าจะเป็นยกประมาณสมัยแต่ก่อนนะครับน่าจะเป็น500-600-700 ปีนะครับเนี่ย น่าจะเป็นคนขอมนะครับสร้างนะครับปราสาทรุ่นนี้ ยกโบราณเลยครับ อันนี้ก็ต้นไทรน่าจะลาวก็เป็น500-600-700 ปีครับเนี่ยต้นไม้เนี่ย ตัวปราสาทนะครับเนี่ยตัวรอบนะครับเนี่ย ฐานเขาก็ประมาณนี้ครับเนี่ยฐานตัวปราสาทนะครับ เนี่ย ใครที่ว่างก็มา เชิญชมได้นะครับ ปราสาท ศีขรภูมินะครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอศีขรภูมินะครับ เนี่ย นี่ครับเนี่ยรอบๆเนี่ยจะเป็นเห็นแบบนี้ครับเนี่ยเห็นสีแดงๆครับ จะทำแกะสลักมานะครับเป็นก้อนๆเลยยกวาง นี่ครับ ตัวปราสาทนะครับเนี่ย ถ้าเป็นสมัยนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า หินแดงครับเนี่ย หินแดงครับ ตัวปราสาท รอบๆปราสาทนะครับเนี่ย นี่ครับ วันหยุดหรือว่าอะไรครับก็เข้ามาเที่ยวดูชมได้นะครับเนี่ยสวยงามมากครับปราสาท เก่าแก่นะครับเนี่ย ตัวปราสาท นี่ครับสวยงามมากครับเนี่ย จะดูส้มๆไปหน่อยนะครับเนี่ย ตัวรอบปราสาท ก็จะทำประมาณนี้นะครับ ก็จะมีคนนักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาเรื่อยๆแวะชมนะครับนะ ตัวปราสาท คนไทยบัตรน่าจะ10 บาทนะครับ เข้าชม10 บาทนะครับคนไทยเด็กเข้าชมฟรีนะครับ ตัวปราสาท ครับ สวยงามมากครับเนี่ย หนึ่งแล้วก็สอง เนี่ยสาม สี่ ห้า ใหญ่อยู่ตรงกลางครับ เนี่ยครับ รอบๆนะครับ รอบปราสาท